ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไป ชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางหลวงปู่ชัย ฝากมาดับ หน่วยล่างตัวเดียว ฝากมาดับ 4ฝากมาดับ 4 ตัวเดียว ต่อไปต่อมาเจ้านี้ ก็ฝากมาชุดเดียว3ตัว8 3 7เน้นบน0 3 7 3 7ล่าง1 5 7 5 6 5 9 5ต่อไปครับ เจ้านี้ก็ ฝากมา970 950 957 579 507 592 94 95 96 51 52 53ต่อมาเลยใบนี้ X ยางโยงฝากมารูป6ตัวเดียว และก็6 8 1 4 6 4 7 6 1 6 1 6 4 8 1 7 1 7 4 8 4 ต่อมาเลยเจ้านี้ ชายโกนนะ ฝากมา3สูตรนะท่านสูตรที่1 7 8 9 0สูตรที่2 0 1 2สูตรที่3 9 8 0ต่อมาใบนี้ เจ้านี้ อหญิงสิทธิ์ฝากมา562 947รูด2คู่20 30 25 47 42 59และก็ ชอบ29 26ชอบ29 26ต่อมาเลยเจ้านี้ ไปนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ปลา ชลทรัพย์ ชอบ6กับ7และก็ชุด63 60 64 65 70 73 75 0 3 6 3 7 0 8 0 6ต่อมาเจ้านี้เลยแนวทางหลักอร่อยบน ฝากมา4ตัวเดียว ฝากมา4อดีตที่แล้วก็ฝากมา7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา4เป็นแนวทางหลักร้อย ต่อมาเลยเจ้านี้ผู้น้อยพี่ไทย5 3 7 5 6 7 3 7 6 7 5 7ล่าง58 68 59เจ้าโพน้อยก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ เสือคิมชากังราว ฝากมา วิ่งตัวเดียว0วิ่งตัวเดียว0ก็เป็นแนวทางของ เสือคิมชากังราว เจ้านี้เจนุชนะเจนุช ฝากมา617 607 19 18 15 29 20 70 ชอบ71ต่อมาเลยใบนี้ครับฟางฟางข้าวฟาง เด่น7 70 72 78 875ชอบ71 75 875ชุดเดียว3ตัว ต่อมาเจ้านี้คู่บนล่าง81 82 86 87 91 92 96 97 83 84 85 93 94 95การ89 80 90ก็ขอบคุณมากต่อไปครับท่านเจ้านี้ ครีมนะฝากมา3 2 6 5 0 6 5 6 8 3 6 9 5 4 8 3 2 5 5 2 4 3 2 7 0 8 1 8 6 8 1 4 6 4 6 8 0 7 1 7 0 4 0 6 0 2 0 4 0 7 4 6นะท่าน 4 7 7 8 6 1 3 5ไปต่อกันเจ้านี้เลยตัวเดียว ตัวเดียวนะ ฝากมาหนึ่งตัวเดียวฝากมาตัวเดียวหนึ่ง เป็นแนวทางบนล่างนะ อดีตที่แล้วก็ฝากมา8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งตัวเดียว ต่อมาเลยเจ้านี่สอนอบนเนาะ ฝากมา6790 6790ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่ชัย ฝากมาเป็นแนวทาง4ตัว ไปต่อกันเลยเจ้านี้2ตัวบน ฝากมา 05 50 58 90 91 98 28 65 ฝากมา8คู่นะ มาต่อการเจ้านี้เลยอ.ซัน ฝากมาเด่น9รอง2ฝากมาเด่น9รอง2เจ้าอ.ซันก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทางด้วย ขอบคุณอย่างมากเลยท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณอย่างมาก
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย